คุณจำ footage ประวัติศาสตร์สุดสะพรึงนี้ได้ไหม การทดลองนิวเคลียร์ Operation Crossroad ภาพที่ถูกใช้ในหนังและสารคดีนับไม่ถ้วน แต่ใน Godzilla Minus One ภาพที่คุณเห็นนั้นไม่ใช่ของจริง ทีมงานไม่ได้ขี้เกียจไปหยิบเอา footage เก่ามาใช้ แต่พวกเขาสร้างมันขึ้นมาใหม่ทั้งหมดด้วย ซี จี ไอ ตั้งแต่เรือรบ ผืนน้ำ ไปจนถึงระเบิดนิวเคลียร์ที่พวยพุ่งขึ้นมา ซึ่งก็ต้องบอกตรงว่าเออค่อนข้างเนียนนะ คือนอกจากตัว ซี จี Godzilla ก็มี ซี จี ตัวนิวเคลียร์นี่แหละ ที่ค่อนข้างมีความใกล้เคียงกับของจริงในระดับหนึ่งมาก แค่เป็นเวอร์ชันภาพสีนะครับ ส่วนที่มันเนียนเพราะว่ามี reference ด้วยแหละ ก็คือเป็นการเอาช็อตต่อช็อตของ footage จริงเนี่ย มาทำให้มันดู modern ด้วยภาพสีนะครับ แล้วก็ ซี จี ไอ ด้วย